สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นคันนี้เลย Toyota Camry นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาโฉมหน้านี้อยู่ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบอดี้ตัวรถนะคะ เดิมๆ โครงสร้างเดิมไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะ ปีก็ใหม่นะคะ ใหม่ตรงไหนนะคะ เอาปากกามาวงนะคะล้อเล่น คันนี้นะ ปี สองพันเก้าจนสองพันสิบ นะคะ บอกเลยว่าตัวรถสภาพโครงสร้างเขาเดิมๆเลย เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถคันนี้นะคะ รอบๆคันกันนะ แต่ว่าบอกก่อนว่าคันนี้ไมล์น้อยด้วย ไมล์เพียงแสนสี่หมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่ คันนี้นะคะได้ในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ได้ในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ตัวรถคันนี้นะคะยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ชงนะคะ คันนี้ทะเบียนรถเจ็ดกไก่วแหวนเจ็ดสามเจ็ดสองเป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะ นี่ ถัดมานะคะ มาดูตัวแม็กกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีเกินฟุตบาทด้วยนะ ด้านซ้ายนะคะ อันนี้บอกเลยว่าแม็กเดิมๆน็อตห้ารู มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่ได้ยางปีใหม่แล้วด้วย ปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ คันนี้ยางปี ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบ โห สเกิร์ตด้านข้างก็ติดตั้งให้แล้วนะ ลูกค้าขา คันนี้สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ เป็นตัว วี วี ที ไอ ด้วย มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ได้คิ้วกันสาดเรียบร้อยเลยนะ ลูกค้าซื้อกับเอิญคันนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะ เพราะว่าฟิล์มเขาเสื่อมแล้ว แต่ว่าให้ดูบอดี้ก่อน ฟิล์มเสื่อมไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูบอดี้ นี่ กระจกเดิม โลโก้ toyota หนาๆแบบนี้เลย toyota นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน เป็นรถปีลึกก็จริงนะคะ แต่ว่าคันนี้นะ ปีลึกก็จริง บอดี้โครงสร้างเขาเดิมจริง มาพร้อมกับตัวแม็กเส้นที่สองนะคะ ตัวแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ ได้ยางของดันลอปเลยปี ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะ อันนี้คือเส้นที่สองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็จะพาไปดูรอบคันของคันนี้กันเลย ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟนะคะที่โฉมหน้า โฉมไฟ ไฟท้ายเป็นแบบนี้นะ มาพร้อมโลโก้นะของตัว Camry เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้นะคะมีสเกิร์ตด้านหลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ตัวท่อจะมีท่อด้านขวานะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเดิมๆเลย มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะ อันกระจิตลิดแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้ เรียบหรูดูแพง แล้วก็ที่สำคัญบอดี้เขาเดิม เดิมไม่เดิมนะคะ เปิดด้านหลังไม่ได้นะคะ ลูกค้าคะ อ่า ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวยางเส้นที่สามคันนี้กัน คันนี้นะคะ เป็นยางของดันลอปนะ อันนี้เส้นที่สามนะ หูตัวแม็กเขาสวยจริง แม็กเขาเดิม เดิมไม่พอไม่มีเกยฟุตบาทด้วย คันนี้เป็นรถที่น่าใช้งาน แม็กเดิมๆ น็อตเดิมๆ ไม่มีน็อตหาย น็อตหลวม น็อตขยับนะคะ ที่สำคัญได้ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้น เป็นยางของดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้น นี่ กระจกเดิมนะ กระจกเดิม ถ้าโลโก้มันหายไปแสดงว่ามันไม่เดิม อ่า ถัดมานะคะ ตัวนี้นะ ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่นะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันทั้งสี่เส้น แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารู แม็กคันนี้สวยจริงลูกค้าขา ไม่มีเกยด้วย คำว่าเกยคืออะไร มันไม่มีรอยที่แบบว่าไปเกยฟุตบาทมานะ อันนี้คือแบบคนใช้คนเดิมอ่ะเขารักรถจริง เพราะว่าเขาน่าจะแบบรักษารถดูแลรถได้ดีจริงนะคะ นี่ พาลูกค้าไปชมในส่วนของบอดี้ตัวรถภายในคันนี้กันนะชมบอดี้ภายในกันนะคะ
ลูกค้ามาชม
ต้องบอกก่อนว่าตัวรถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ชงเลยนะ ที่สำคัญนะคะ ยังยังไม่ได้เอามาตั้งขายนะ เพราะว่ายังไม่เสร็จนะคะ ตัวรถคันนี้ ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครนะคะ มาดูกันที่แผงประตูรถคันนี้กันบ้างนะคะ เป็นสีดำตัดสีเบจนะคะ พร้อมกับลายไม้เดิมๆเลยนะ ต้องมีแบบนี้นะ ลายไม้คาดเลยนะคะ ที่จับเปิดประตูรถด้านในนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเงาๆ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลย มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าพวงมาลัยเดี๋ยวแก้ให้นะคะ เพราะว่ามันมีรอยนะ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวแก้ให้ แล้วก็ลายไม้ที่พวงมาลัย ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่าพวงมาลัยเขาอะพวงมาลัยเดิม ฟังก์ชันสองฝั่งแบบนี้เลย มาไวไปไวนะ ต้องบอกก่อนลูกค้ารีบจับจอง นี่คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวการควบคุมนะคะ เป็นตัวกุญแจ เราสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องก่อน โห เครื่องดี เครื่องเงียบ ไม่สั่น แอร์มาแล้ว แอร์มาแล้ว แอร์เป็นออโต้นะ ลูกค้าคันนี้ คันนี้นะคะ เป็นแอร์ปรับออโต้นะคะ ลูกค้าขา ลูกค้าอย่าบอกว่าน้องเอิญพูดจาไม่เพราะ มันเป็นเพียง มันเป็นเพียงวิดีโอที่หนูไลฟ์ไปนะคะ ลูกค้าขา แต่หนูก็ตัวจริงก็พูดเพราะนะคะ พูดเพราะแล้วก็มีมารยาทด้วย นิดนึง <laughs> ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้นะ ลูกค้าเคยใช้แอร์ออโต้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเหมือนแอร์บ้านเนี่ย เขาจะปรับได้ว่าลูกค้าจะองศาเท่าไหร่ ยี่สิบห้า คือโอเคกำลังดีนะคะ แต่ถ้าร้อนมากๆเลย เอาสักยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม อย่างนี้ได้เลยนะ นี่ หรือว่าเราจะเปิดเป็นออโต้ก็ได้ ให้ความรู้สึกแบบว่าออโต้ได้เลยอ่ะ คือทุกอย่างจบ หูแอร์เย็นจริง ลูกค้าคะ คันนี้แอร์เย็นเครื่องไม่สั่น บอกเลยว่าน่าใช้งาน วิทยุนะ อันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมๆ ได้แอร์เดิมๆ มาพร้อมกับตัวม่านหลัง อุ้ยคันนี้มีม่านหลังมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ม่านหลังนะคะ ขยับไหมอ่า อันนี้เก็บก่อนเก็บ อ่า เป็นตัวปุ่มกดนะคะ ที่เป็นตัวม่านหลังให้กับลูกค้าเลย คันนี้ต้องบอกก่อนนะ ถ้าลูกค้าถูกใจต้องเก็บงานก่อนนะ แต่ถามว่าเก็บเยอะไหม เก็บเยอะ <laughs> ต้องบอกก่อน คันนี้เก็บเยอะ เก็บเยอะอะไร คันนี้ต้องเปลี่ยนฟิล์ม คาดว่าเปลี่ยนฟิล์มรอบคัน แต่ว่าฟิล์มอ่ะไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอิญเปลี่ยนให้ แถมนะ เปลี่ยนเป็นแถมให้ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าดูมาจาก YouTube นี้นะ ต้องบอกก่อนว่าช่องทางอื่นไม่แถมนะ ต้องดูมาจาก YouTube นี้เท่านั้น นี่มีไฟส่องแผนที่ที่ใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีที่ใส่แว่นตานะคะ ลูกค้าขา นี่กระจก ไฟติดนะ กระจกไม่มีแตกชำรุดนะคะ แคมรี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าฟังก์ชัน ลูกค้าที่อยากได้รถที่ฟังก์ชันครบเครื่อง แนะนำคันนี้นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันคันนี้ครบจริง มาพร้อมกับตัวที่วางแก้วนะคะ ทั้งสองฝั่งเป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์เดิมๆเลย ที่สำคัญ body ด้านในคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ
พามาชมเลย
ก็ตรงนี้แตกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้นะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าคันนี้มันแตกนิดนึงนะ แต่บอกก่อนว่า ตัวรถคันนี้น่าใช้จริง มีในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าบอกเอ้ยทำไมตื้นจัง มีข้างล่างด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ <laughs> คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่นะคะ ตัวเบาะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคนใช้คนเดิมนะคะ เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าเบาะเขาเดิมจริง เดิมแบบไหนนะคะ คือเดิมแบบใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวหุ้มใหม่ไม่เป็นไร เพราะว่าไฟฟ้าเขายังใช้งานได้ปกติ แต่ให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าเบาะมันต้องเปลี่ยนนะ แค่นั้นเอง <laughs> เดี๋ยวหุ้มเบาะใหม่ทั้งคันนะลูกค้าค่ะ หุ้มเบาะทั้งคัน แต่ว่ากระจกเขาแบบ เสียงฟิล์มนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้เพราะฟิล์มมันเสื่อมแล้ว อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้นะคะ คันนี้เปลี่ยนฟิล์มทำสปารถ หุ้มเบาะ พวงมาลัย แก้ แก้ให้ได้หมด แต่ว่าแอร์เย็นฟังก์ชันเขาครบ แล้วก็เดี๋ยวให้แบบว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้ด้วยว่าต้องแก้ไขอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทำสปารถทำความสะอาดห้องเครื่อง เดี๋ยวจัดการให้นะ คันนี้ต้องเก็บเยอะจริง เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ
ห้องเครื่อง
อันนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เปิดมือเดียวได้เลย เพราะว่าเขาจะเป็นโช้คนะคะ ในการควบคุมคันนี้ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นตัว สิบหก วี ลูกค้าที่หาโฉมนี้อยู่หรือว่าหารุ่นนี้อยู่ต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าสภาพตัวรถคันนี้ภายนอกภายในอ่ะถือว่าภายนอกกริบกว่าภายในนะ เพราะว่าภายในคันนี้ก็ยังมีแบบความใช้งานของลูกค้าคนเดิม ตัวนี้คานเดิมนะคะ รอยตรงคานนะคะ ไม่เคยถอดนะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาที่หัวน็อตกันบ้างนะคะ อุ๊ย ลูกค้าหัวน็อตคันนี้ กระโปรงฝากระโปรงเดิม หัวน็อตเดิมไม่เคยถอด มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ลูกค้าอยู่นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าแผ่นกันความร้อนคันนี้นะคะ เป็นแผ่นกันความร้อนแบบ น่าจะไม่เคยถอดอะลูกค้า แล้วก็สภาพเขาเดิมๆ เดิมจริง ถ้าไม่เดิมคงไม่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มาแต้มสีทุกจุดอยู่ครบ แบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ควันออกเครื่องเปล่า ควันไม่ออกนะ อุ้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคันนี้เหมือนเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะคะ เพราะว่าน้ำมันมันใสกิ๊บมาก แต่ว่าฝากระโปรงเขาเดิมนะ อันนี้คือเราดูด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ อ่า เปิดไม่ได้ เดี๋ยวไปเปิดข้างในให้นะคะ มาดูนะคะ ในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวผ้ายางปูมาให้แล้วนะคะ ของ Camry นั่นเองนะคะ สามารถเปิดทะลุจากด้านหลังเพื่อมาหยิบสัมภาระด้านในได้เลยนะคะ คันนี้เม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถเดิมๆเลย นี่กระจกเดิมๆเลยนะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะมาแอบแง้มตรงนี้ให้ลูกค้าดูกัน หัวน็อตเดิมไม่เคยถอดเลยลูกค้าค่ะ คันนี้นะ หัวน็อตเดิมไม่เคยถอดนะคะ คันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาแน่นอน เพราะว่าตัวรถสภาพที่เข้ามาเดิมๆเลย ไม่มีร่องรอยการชนที่สำคัญ หัวน็อตก็เดิม มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆได้เลย ลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ เพราะว่าคันนี้เข้ามาไวไปไวนะคะ แล้วก็นานๆทีจะเข้ามาด้วยนะ
ลูกค้า
นะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาดูตัวรถคันนี้นะคะ เพิ่มเติม หรือดูตัวรถคันอื่นเพิ่มเติมได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ